Wow, well, well, well. Today I just come for bamboo. Just come for little bamboo shoot. I got uh, one over here. ตรงนี้เจอหน่อหนึ่ง แต่ตรงโน้นจะมีอีกประมาณสองหน่อ หน่อนึงขึ้นขึ้นเยอะแล้ว ไม่รู้จะเอาได้เปล่า ดูก่อน แล้วก็เดินผ่านสวนมะนาว แล้วก็มาเจอนี่ คนดูนี่ ดูดูนี่ นี่ เนี่ย fungus เนี่ย เนี่ย เนี่ยเห็ดหูหนู เพียบเลย อือหือ อย่างสวยอ่ะ มีแทบทุกต้นเลย อือหือ เห็ดหูหนู fungus มีแทบทุกต้นเลย นี่ มันน่าเมื่อวานนี้น่าจะโอเคอะ เนี่ย โอ้ เพิ่งรู้ว่ามีต้นมะนาวก็มี มีแทบทุกต้นเลย ต้นที่มันตายนะ ไม่อยากจะเชื่อเลย อยากไปเดินเก็บเปิด น่าจะได้ประมาณสองโลมั้งตายเพียบเลย คือ อุณหภูมิมันได้นะ ตรงนี้อุณหภูมิมันได้ แล้วก็ความชื้นด้วย มันก็เลยเกิด อ่า ก็เลยมีเพียบเลยเนี่ย เห็ดหูหนู fungus กินได้